เรามาเรียนเพื่ออะไร เรามาเรียน framework ของเครื่องมือของผู้บริหารนะครับ เราเรียกมันว่าเก้าศาสตราเก้าศาสตราประกอบไปด้วยอะไรครับ ก็สิ่งที่เราคุยกันก็คือเก้าเรื่องนะครับ ก็เป็นเครื่องมือเก้าอย่างที่ควรจะมีอยู่ในองค์กรของเรานะครับ ถ้าองค์กรไหนที่ยังมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการเรื่องคนอยู่ หรือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เราใช้ชีวิตลำบากในการบริหารเนี่ยเก้าเรื่องนี้ครับถ้าทำให้ดีๆ แล้วเชื่อมโยงได้ มันจะช่วยให้เราฉลาดขึ้น มันไม่ได้มันมันก็ต้องพัฒนาถูกไหมครับนั้นเราก็จะเห็นวิธีวิธีการทำงานใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ นั่นคือสุดยอด ถ้าเราพัฒนาได้ แล้วทำให้มันเป็นเป็น monthly meeting ให้ได้ นั่นคือองค์กรเราก็จะเติบโตจากตรงนั้น มีใครตอบผมได้ไหมครับว่าค่าแรงพนักงานที่เราจ้างอยู่เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ซื้อของมาสต็อกไว้เพื่อเอามาทำการผลิตหรือเอามาทำการขายเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ค่าการตลาดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ค่าบริหารจัดการออฟฟิศหรือสำนักงานของเราเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย ช่วงไหนต้องจ่าย โอ ดี ช่วงไหนต้องจ่ายค่า asset ต้องผ่อนจ่าย เรื่องพวกนี้มันสำคัญมากครับกับ เอส เอ็ม อี ถ้าผมทำงานแล้วได้เป้า เราควรจะทำอะไร ปรบมือยกย่องชมเชย สร้างบรรยากาศที่ดี ถ้าผมทำงานไม่ได้เป้า ผมต้องเป็นคนบอกว่าเป้าหมายที่ไม่ได้เพราะอะไร พร้อม think ครับ พร้อมหา solution พร้อมเอาเครื่องมือมาวิเคราะห์ พร้อมการเก็บข้อมูล ไม่ใช่มันไม่ได้แล้วยังไง ตีหน้าเศร้าเขาเล่าไม่ได้ ต้องมี Data Support นั่นคือความเหนือชั้นขององค์กรที่จะนำไป ซึ่งวิธีการแบบนี้อย่าคิดว่ามันง่ายนะครับ มันไม่ง่าย วิธีการแบบนี้มันจะทำให้คนที่ยืนพูดตรงเนี้ย แบกความรับผิดชอบไว้ด้วยตัวเขาเอง ไม่ใช่ไว้กับเรา ผมอยู่กับองค์กรระดับโลก เพราะฉะนั้นผมฟันธงว่าถ้าระดับโลกเขาใช้กันอ่ะ มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ทำ จากเป้าเท่านี้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมสามารถ present แบบนี้ได้ หรือถ้าเราเซตให้คนในองค์กรของเราโดยระดับหัวหัว ยืนตรงนี้แล้ว present เขาได้เนี่ย นั่นคือสุดยอดขององค์กรครับ
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็การบริหารองค์กร อาจารย์ก็สามารถช่วยเคลียร์ปัญหาที่บางส่วนที่เราติดอยู่ แล้วก็เพื่อไปพัฒนาองค์กรให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ องค์กรเราเนี่ยติดปัญหาอะไรมันถึงไม่โตติดปัญหาอะไรมันถึงไปไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะและอาจารย์เป็นคนช่วยแก้ไขปมปัญหาตรงนั้นดีมากเลยค่ะ
แปด ชั่วโมงวันนี้คุ้มมากนะคะ อาจารย์มีเทคนิคดีๆ ให้กับทุกคนที่เข้าอบรมในวันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอาจารย์มี format ให้นะคะ ครบทุก part เลยนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ชอบมาก ขอบคุณอาจารย์ท็อปค่ะ